อมตะวันวาน ชุมชนริมน้ำจันทบูร หมายถึงบ้านเรือนประมาณ 200 หลังคาเรือน ที่ตั้งอยู่สองฟากถนนสุขาภิบาล ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมือง จันทบุรี มีความยาวตลอดสายประมาณ 1 กิโลเมตร และชื่อชุมชนริมน้ำจันทบูร พร้อมสโลแกน ย้อนวิถีจันทร์สร้างสรรค์วิถีไทย เป็นชื่อที่ได้มาจากการประกวดตั้งชื่อชุมชนเมื่อปีพ.ศ. 2552 ซึ่งเป็นปีเริ่มต้นการพัฒนาฟื้นฟูชุมชน เมืองจันทบุรีมีการย้ายถิ่นฐานที่ตั้งหลายครั้ง ตั้งแต่เมืองพะเนียดเชิงเขาสะบาบ บ้านหัววัง ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำจันทบุรี และในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้ย้ายมาบ้านลุ่มฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจันทบุรี มีการสร้างเมืองคูเมืองชัดเจน บนเนินบ้านลุ่ม ค่ายตากสินในปัจจุบัน ชาวบ้านซึ่งประกอบด้วยชาวไทย จีนและยวน ตั้งบ้านเรือนเรียงรายตามริมฝั่งแม่น้ำจันทบุรีมานานกว่า 300 ปี จนถึงสมัยรัชกาลที่ 3 เกิดกรณีพิพาทระหว่างไทยยวน จึงโปรดให้สร้างเมืองใหม่ที่บ้านเนินวง หลังจากยวนตกอยู่ในความปกครองของฝรั่งเศสแล้ว ในสมัยรัชกาลที่ 5 จึงโปรดให้ย้ายเมืองกลับมาตั้งที่บ้านลุ่ม เช่นเดิมจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากเมืองใหม่บ้านเนินวงคับแคบไม่เหมาะสมในการพัฒนา และขยายพื้นที่ให้สอดคล้องกับนโยบายการปฏิรูปการปกครองใหม่ของพระองค์ จึงถือได้ว่าตัวเมืองจันทบุรีปัจจุบันมีจุดเริ่มต้นมาจากพื้นที่ชุมชนริมน้ำจันทบูร ด้วยพื้นที่ที่เหมาะสมตั้งแต่ตลาดเหนือตลาดกลางและตลาดล่าง ชุมชนริมน้ำจันทบูรในอดีตจึงเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการค้าและคมนาคม มีความเจริญรุ่งเรืองและคึกคักมาก มีผู้คนอพยพย้ายถิ่นมาอาศัยเพิ่มขึ้นทั้งคนไทย จีนและยวน ดังปรากฏร่องรอยหลักฐานถึงปัจจุบันในภาพของวิถีชีวิต ภูมิทัศน์ ศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม ศิลปะ สถาปัตยกรรม และภูมิปัญญาสาขาอาชีพต่างๆ ที่เกิดจากการผสมผสานของสามวัฒนธรรม รวมทั้งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของชาติในแต่ละยุคสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จมาจันทบุรีถึง 12 ครั้ง และครั้งสุดท้ายได้เสด็จพระราชดำเนินบนถนนนี้ด้วย เพื่อเยี่ยมเยือนปลอบขวัญพสกนิกรชาวจันทร์ หลังจากที่ฝรั่งเศสปลดปล่อยจันทบุรีและตราดแล้ว ในพ.ศ. 2436 ถึง 2450 และได้พระราชทานพระแสงดาบประจำเมืองจันทบุรี เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2450 วิถีชีวิตชุมชนริมน้ำจันทบูรเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด หลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2533 และเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในปี พ.ศ. 2542 และ 2549 ประกอบกับมีการพัฒนาขยายเมืองธุรกิจเครื่องประดับ เช่นพลอยซบเซาลง ส่งผลให้ชุมชนไม่คึกคัก จนกระทั่งปี พ.ศ. 2552 สำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรี มีนโยบายฟื้นฟูย่านการค้าเก่า และสถาบันอารมณ์ศิลป์ได้ส่งนักศึกษามาทำวิทยานิพนธ์ในพื้นที่นี้ จึงร่วมกันทำประชาคม ส่งผลให้เกิดอาสาสมัครเป็นคณะกรรมการพัฒนาชุมชนริมน้ำจันทบูร ต่อมาจดทะเบียนเป็นชมรมพัฒนาชุมชนริมน้ำจันทบูร เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2556 และร่วมมือการดำเนินการพัฒนาชุมชนภายใต้วิสัยทัศน์ วัฒนธรรมนำการค้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกและความสามัคคีของชุมชน ในการดำรงไว้ซึ่งวิถีชีวิตที่มีคุณภาพ สืบสานและเผยแพร่ประวัติศาสตร์ชุมชน อนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมชุมชน เพื่อนำไปสู่การเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัด มรดกวัฒนธรรมเหล่านี้ล้วนสร้างความภาคภูมิใจให้กับชุมชนและผู้มาเยือน พวกเราทุกครัวเรือนในชุมชนจึงต้องร่วมมือกันอนุรักษ์และคุณค่าของวันวาน ให้เป็นอมตะตามปณิธานที่ตั้งไว้ไม่ทำลายภาพชีวิตที่สงบและเรียบง่าย และแบ่งปันความสุข ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ผลบุญที่ได้ สุขตลอดกาลทุกๆบ้านริมน้ำจันทบูร จากชมรมพัฒนาชุมชนริมน้ำจันทบูร ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ฟังและชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ